สิโดดแล้วเด้อพี่น้องสิโดดแล้วเด้อ พูดอะเบิ่งแน่ต้นหนึงอ่ะ เบิ่งต้นหนึงอ่ะ เห็นบ่ นี่ได้พอแล้วกลับบ้านเฮาไปเนี่ย เอาซ้ำนี่ก็พอเอาแต่พอกินไปก่อนเพราะว่า ปิดไปไว้มันก็สิเหี่ยวเนาะถ้าต้นนั้นบ่ล้มโค่นซะก่อนให้กินคู่นี้มันเบิดซะก่อน แต่จะค่อย อันนี้มีสองต้นแค่นี้แหละจ้า มีสองต้น บ่ได้ปลูกไว้หลายนะคะเพราะว่าถ้าปลูกไว้หลายจังซี่ก็ เจอปัญหาน้ำท่วมแน่อย่างแน่ล้มแน่ตายแน่ เขาบ่แม่นเซียนปลูกบักกอเนาะ ไปเข้าบ้านเขา นี่ อันนี้กินสุก อันนี้ หนึ่งไส้ปลา นี่ฝานใส่ตู้เย็นไว้หน่วยใหญ่ๆหน่วยน้อยๆจังซี่ แจกพี่แจกน้องไว้กิน นี่ บ้านนี้แปลกเด้อพี่น้องเพิ่นสิบ่คือหมู่บ้านอื่นเด้อ เพิ่นสิมากินแต่บักกอเฮิมบักกอห้าม เพิ่นสิมักเอาไปตำแต่ว่าพุ่มพวงกินบ่เป็นนะคะตำบักกอเฮิมกินเป็นแต่ แบบที่ที่มันพันในเฮิมเนี่ยใจกินแบบนี้ ถ้าลูกเหลืองๆสิเอาไปตำจะจะบ่มักนะคะพุ่มพวงพุ่มพวงบ่มักเลย